สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมาทาน มาทานมาม่ากับมาทานมันฝรั่ง มันฝรั่งอบค่ะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะ คือปกติแต่ก่อนก็กินมันรู้สึกว่ามันจะไม่อร่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือตั้งแต่เรามากินบ่อยๆแล้วเราไม่ค่อยได้กินข้าวของเราอะปกติจะกินข้าวใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวแล้วเขาก็กินอย่างอื่น พวกเนื้อพวกปลาพวกผักอะไรไปอย่างนี้นะคะ มันรสชาติปากมันก็เลยเปลี่ยนนะคะ รสดีก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แค่ซอสนะคะ ซื้อผงชูรสมาห่อหนึ่งไว้ตำส้มตำอย่างเดียวนะคะ กินจืดๆแต่วันไหนแบบว่า อยากกินแซ่บๆก็จะมีแต่ก็เผ็ดบ้างแต่มันจะปวดท้องตอนกลางคืนต้องมีนมนะคะ นี่เป็นนมนมเปรี้ยวนะคะ อืม อร่อย ทานไม่หมดหรอกค่ะ เยอะจัด มาม่าห่อเดียวค่ะเพื่อนๆได้เต็มถ้วยเลย ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันจ้า อืม มีกระเทียมนะ ทานไม่เรียบร้อยก็อย่าว่ากันนะคะ เฮ้ยเผ็ดและซีดแหละ กินหอยตัวใหญ่ๆค่ะ อืม มันฝรั่ง ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ใส่จาน ที่แรกอะจะใส่จานแล้วแต่เอาออก มันจับไม่สะดวกค่ะ ก็เลยทำอย่างนี้ เอามันฝรั่งอบในกระดาษฟอยล์นะคะ กินอย่างนี้แล้วค่ะ ง่ายดี อิ่มแล้วค่ะ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วยังไงนี้จะกลับไปเยี่ยมชมเพื่อนๆให้ไวที่สุดนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อิ่มแล้วขอตัวไป งีบสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ